สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านเลยนะคะ แล้วเราก็มาพบกันนะคะ เช่นเคย 5 โมงเย็นของทุกๆวันค่ะ วันนี้เนี่ยฝนก็เพิ่งจะตกเสร็จไปหมาดๆนะคะ แล้วเราก็พร้อมสำหรับการไลฟ์รถเข้าใหม่สุดฮอตนะคะ ที่ฮอตสวนกระแสทุกบรรยากาศนะคะ กับ 525d Luxury นะคะ BMW Series 5 นะคะ สภาพเลิศนะคะ ที่สำคัญเป็นตัวรุ่นย่อย Luxury ที่เต็มไปด้วยออปชันนะคะ ที่ใช้แล้วฟินในชีวิตประจำวันนะคะ กับโฉม F10 Lci นะคะ เท่ๆ เลิศๆ ขับแล้วเนี่ยสวยหล่อตลอดกาลนะคะ อย่างคันนี้เป็นต้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นี้จะพาทุกท่านมาดูกันแบบละเอียดละเอียดเหมือนกับท่านเนี่ยมายืนอยู่ข้างหน้านี้ตรงนี้นะคะ แล้วมาดูออปชันเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย แล้วท่านไหน love มากๆ อยากจับจองน้องไปอยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์หาเรานะคะ ที่ 092-924-5641 หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันนะคะ inbox Facebook เข้ามาก็ได้นะคะ ทีมงานของเราก็พร้อมอย่างยิ่งเลยที่จะให้ข้อมูลกับท่านเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ มาชมนะคะ น้องเข้าใหม่สุดฮอตประจำวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับนะคะ BMW นะคะ 525d Luxury คันนี้เนี่ยเรียกว่ามีความพิเศษ มีความ unique หลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นจากความเป็นโฉมนะคะ F10 Lci นะคะ หน้าตาเขาก็จะเลิศๆหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโฉมใหม่นะคะ ที่มีการออกแบบนะคะ ให้มีด้านล่างของดวงไฟ LED เนี่ยเป็นเส้นตัดทำให้ดูสวยคมเข้มมากขึ้นนะคะ รุ่นย่อย Luxury นะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่งนะคะ ด้วยโครเมียมนะคะ ขออภัยความฝนตกที่โชว์รูมเราด้วยนะคะ ก็เลยจะเห็นคราบน้ำอยู่ทั่วบริเวณสักนิดหนึ่งนะคะ การประดับด้วยโครเมียมนะคะ ทั่วทั้งคันไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ ตาม detail ต่างๆนะคะ ไฟท้ายค่ะของโฉม LCI นะคะ ก็จะสวยงามด้วยเส้นไฟนะคะ LED ที่เป็นเส้นๆนะคะ ช่วยดึงดูดนะคะ สายตาให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ โครเมียมด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่ค่ะ ก็จะเป็นเรียกว่าเอกลักษณ์ของรุ่น Luxury กันเลยทีเดียวนะคะ เส้นสายของขอบประตูก็ล้อกันมาเลยทีเดียวนะคะ หูช้างของเรานะคะ ก็ไฟเลี้ยวมาอยู่ทางด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของความเป็น LCI ของโฉม F10 นั่นเองค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในคันที่ใหม่ที่สุดนะคะ ที่คุณจะหาได้นะคะ เพราะว่ารถออกมาเนี่ยเดือนธันวาปี 2016 เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ 13 14 15 หลบไปนะคะ 10 เดือน 12 ปี 2016 นะคะ จอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วเขาไม่ใช่ 520D ธรรมดา เป็นถึง 525D Luxury ที่มาพร้อมกับออปชันอลังมากมาย จะมีอะไรบ้างมาดูภายในกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าออกรถเนี่ยต้องไม่ธรรมดานะคะ Comfort Access ค่ะ สัมผัสข้างในนะคะ สัมผัสข้างนอก ล็อก unlock ได้อย่างง่ายดาย เท่านั้นไม่พอค่ะ เวลาเราปิดเนี่ยนะคะ ต้องมีความหรูหราสมกับชื่อรุ่น Luxury นะคะ เป็นออปชันประตูดูดนี่ โอ้โหนะคะ ซึ่งใน Benz เนี่ยต้อง S เท่านั้นประตูถึงดูด ตัว E เนี่ยไม่ว่า E ท็อปแค่ไหนประตูไม่มีดูดนะคะ แต่ราคาล้านกว่าบาทได้รถประตูดูด BSI ยังมี โอ้โห จะไปหาจากที่ไหนได้อีกแล้วนะคะ เปิดกันเข้ามาค่ะ ภายในนะคะ สวยงามหรูหรานะคะ กับสีน้ำตาลนะคะ สภาพสวยงามมากๆ เลขไมล์น้อยมากแค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องน่าเป็นเจ้าของสุดๆนะคะ ภายในเนี่ยนะคะ เรากดปุ่ม start แล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นตัวหัวเกียร์นะคะ ที่เป็นรุ่นใหม่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดรุ่นใหม่ Dual Clutch นะคะ ที่มาพร้อมกับตัว เครื่องยนต์ค่ะ ที่แรงถึง 218 แรงมาด้วยกัน เพราะว่าเราเป็น 525D ไม่ใช่ 520D นั่นเองนะคะ ภายในก็มีออปชันดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะคะ ที่มากับตัวหน้าจอใหญ่นะคะ แล้วก็ออปชันอื่นๆ อีกมากมายหลายอย่างที่มาพร้อมกับตัวจอ Infotainment ขนาดใหญ่นี้นะคะ ก็ใช้งานได้สะดวก นะคะ คล่องตัวมากๆสำหรับ series 5 โฉมนี้นะคะ ยังไม่นับว่าขับดีมากจริงๆนะคะ คือเรียกว่าเป็นโฉมที่ขับแล้วแบบว่าฟินสุดๆนะคะ ในเรื่องของสมรรถนะอะไรต่างๆนะคะ มาดูที่เบาะหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะโฉม Luxury นะคะ มาพร้อมกับจอหลังอีก 2 จอค่ะ ท่านไหนที่ตั้งใจซื้อ series 5 ไว้เป็นรถสำหรับครอบครัวคนที่คุณรักสำหรับ Family ด้วยนะคะ ต้องจัดไปเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าต่อให้ซื้อ M Sport ก็ไม่มีจอหลังนะคะ หรือว่าไม่มีประตูดูดนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เสมอไปเลยนะที่จะต้องซื้อตัวท็อปที่สุดนะคะ M Sport ถึงจะฟินที่สุดนะคะ ไม่เลยเพราะว่าอย่าง BM เนี่ยเขาวาง Product นะคะ Proposition มาเนี่ยให้ตัว Luxury เนี่ยมีจุดเด่นเป็นของตัวเอง ทั้งในเรื่องของจอหลัง 2 จอ จอหน้า 1 จอ แล้วก็เน้นในเรื่องของประตูดูดนะคะ หรือว่าความหรูหราต่างๆนะคะทำให้จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะซื้อนะคะตัว Luxury ได้โดยที่ไม่ได้แพ้นะคะตัว M Sport เลยในขณะที่ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของ Warranty นะคะแล้วก็ BSI กันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยยังมี Warranty และ BSI เหลืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะซ่อมได้ฟรีนะคะจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงหากมีอะไรเสียหรือจะเป็นการBSI ก็คือเข้าเช็คระยะต่างๆนะคะอะไรที่แบบว่าเป็นความสิ้นเปลืองเป็นความถึงระยะก็สามารถที่จะเข้าได้ฟรีจนถึงสิ้นปีนี้นะคะหายากมากนะคะซึ่ง F10 ที่ยังมี BSI กับ Warranty นะคะท่านไหนที่หาอยู่ก็ห้ามพลาดคันนี้เลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะเน้นกับ BMW 525d นะคะรุ่นพิเศษ LCI เรียบร้อยแล้วนะคะ Production สุดท้ายนะคะเดือน 12 ปี 2016 ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ที่จะได้เป็นเจ้าของนะคะ BM คันงามคันนี้ด้วยนะคะบางท่านที่อาจจะพลาดคันเก่าไปหรือพลาดตัวE-Class Edition E ไปนะคะก็ลองพิจารณาคันนี้ไว้ในอ้อมใจได้เลยไม่แพ้กันแน่นอนค่ะไปก่อนแล้วนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ